พามาชม step down DC to DC DC in ที่ ห้า โวลต์ ถึง สามสิบหก โวลต์ DC out ขาออก หนึ่งจุดสองห้า ถึง สามสิบสอง โวลต์ ตรงนี้ขาเข้านะครับ มีบวกลบ ตรงนี้ขาออก แล้วที่มันดีมันจะมีเราไม่ต้องเอามิเตอร์มาจับเวลาเราปรับปรับโวลต์ปรับโวลต์ปรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปรับแอมป์ จะมี ดิจิตอล ดูอยู่วัดโวลต์แอมป์มีครบเลยนะครับ ตัวนี้เป็น ห้า แอมป์ เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมได้ชาร์จมือถือได้ ทีนี้ใช้มา น่าจะ สองปีได้ใช้ดีครับจึงบอกต่อ ลองไปหาใช้ดูนะครับ ในเพจ ตัวนี้ได้มาจากน่าจะเป็น Lazada นานละ ตอนนั้นยังแพงอยู่นะสองร้อยกว่าบาทนะรวมส่งตัวนี้น่าจะร้อยกว่าบาทครับแต่แต่มันจะมีแบบ ไม่มีตัวปรับแอมป์ก็มีนะ มี ราคาก็จะลดหลั่นลงไปหรือเปล่าไม่ไม่ไม่เคยใช้ ไฟเข้าก็จะกดไปที่ตัวนี้ ไฟเข้า สิบสาม จุดหก โวลต์นะครับ สิบสามจุดหก โวลต์ นี่ครับไฟโซลาร์เซลล์ จากแสงแดดนะครับวันนี้ครึ้มครับ ทางพยากรณ์อากาศแจ้งว่า สิบห้าถึงสิบเจ็ด กุมภาจะมีฝนนะครับภาคเหนือ ครึ้มไม่มีแดดเลยวันนี้ สิบสามจุดหก โวลต์ สัญลักษณ์ไฟสีแดง ดวงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ไฟขาเข้านะครับแสดง สิบสามจุดหก โวลต์ ขาเข้าจะรับตั้งแต่ ห้า โวลต์ถึง สามสิบหก โวลต์ เอ่อ แล้วก็ step ลงมา หนึ่งจุดสองห้า โวลต์ ถึง สามสิบสอง โวลต์ได้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ปรับ เออปรับผมปรับไว้ที่ ห้า โวลต์นะครับ ปรับไว้ที่ ห้า โวลต์ อันนี้สถานะไฟสี สีแดงนี้ขาออกขาออกก็จะออก ห้า โวลต์ ขาเข้า ตะกี้นี้เป็น สิบสามจุดห้า สิบสามจุดหก โวลต์ ตัวนี้ก็ใช้งานอยู่นะครับ ปรับไว้ที่ ห้า โวลต์ ใช้งาน กล่อง Android แล้วก็กล่องแปลงเสียงอยู่นะครับ ถ้าจะปรับโวลต์ ปรับได้นิดหน่อยนะครับ ปรับตัวนี้นะครับ ผมลองปรับนะครับ ห้านี่ขึ้นแล้วนะครับ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง ใช้งานอยู่นะครับ ผมลดมาที่ห้าโวลต์เหมือนเดิม อันนี้หนึ่งอันนิ่งแล้ว ห้า โวลต์ ปรับ โวลต์ตัวนี้หมุนเข้า หมุนไปทางนี้ก็จะ โวลต์จะขึ้นลดลงทางนี้ อันนี้ปรับแอมป์ เดี๋ยวเราลองมาชาร์จมือถือนะครับ ยู เอส บี ชาร์จมือถือ นะครับ เข้าไหมเอ่ย สัญลักษณ์ ชาร์จแล้วนะครับ กำลังชาร์จ กำลังชาร์จ เดี๋ยว ลองปรับแอมป์นะครับ ปรับแอมป์ ปรับแอมป์ให้สถานะ ปรับแอมป์จะไม่มี บอกนะครับ ไม่มีแอมป์บอก จะเป็นไฟสีฟ้าขึ้น ปรับนะครับ ไฟติดแล้วนะครับ สัญลักษณ์ ปรับแอมป์ อ่า สัญลักษณ์ ถ้าเราไม่ชาร์จไฟจะดับไหม ชุบอ่าถ้าเราไม่ชาร์จ ตอนนี้ไม่ได้เสียบ ไม่ชาร์จแล้วนะครับ ถ้าเราเสียบไฟสีฟ้าจะต้องขึ้น ไฟติดแล้วนะครับ ชาร์จแบตลิเธียมได้หลายชนิด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ก็ชาร์จได้ เอาไว้ชาร์จมือถือ เอาไว้ชาร์จมือถือก็ชาร์จได้ ชาร์จอยู่นะครับกำลังชาร์จ ห้าแอมป์ มันจะกดได้ดูตรงนี้นะครับว่าเป็น กินกระแสเท่าไหร่กินกระแสวัตต์เท่าไหร่ ก็จะขึ้นมา ศูนย์จุดห้า เนี่ยกินกระแสแอมป์อยู่ เขาก็จะบอกทั้งขาเข้าขาเข้าสลับกันไปสลับกันมานะครับ ขาเข้าคือ สามจุดเจ็ด ขาออก ห้าโวลต์ บอกทั้ง วัตต์โวลต์แอมป์ลองไปหาใช้ดูนะครับใช้ดีตัวนี้ใช้มา สองปีแล้ว ขอบพระคุณที่ติดตาม